นะฮะแต่มันไม่มาทีวะ ผมจะเข้าไป เป็นไงฮะเป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
อืม ไม่เป็นไรเกิดขึ้นครับ
ปืนมันร้องติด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 
ซ่อนเสื้อครับ
ซ่อนเสื้อ
ไม่ได้เกิดขึ้นนะ
ปืนมันร้องติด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 แล้วอะ
บวกแม่งเลยสัตว์เย็ดแม่ง
ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ หาบอสไม่เจอครับ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
ผมว่ามันต้องมาจากข้างบนแน่เลยครับ
บัวลอย มันทำยากมันทำจากกะทิของไทย
เฮียมึงอยู่ไหนเนี่ยบอสเนี่ยไอ้สัส
บวกแม่งเลยเดี๋ยวครับรอให้พ่อฟื้นหน่อยครับ
เออเดี๋ยวค่อยล่อมันตรงระเบิดก็ได้ไม่เป็นไรไป
ไม่มีเลยว่ะผมมาตรงร้านค้าไอ้ตรงเนี้ยครับไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยยังไม่เจออะไรเลย
มาแล้ว
มาเลยเดี๋ยวก็ได้เจอกัน ก็ตีไม่ตายแบบ
ภาษียังไม่ตาย อีกห้าพันปีมนุษย์ต่างดาวจะบุกโลก
<laughs> จะเกิดขึ้นมามึงตายไป ทำไมเงียบเลยวะไอ้เหี้ยกูว่ากูเดินรอบแมปเลยเนี่ย กูเวลประตูเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินลาก่อนโลก Goodbye world. See you in hell you bitches.
อ๋อเดี๋ยวไว้เจอกันนะโอ้ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ
นิ่ง
อ้าวก็พาไปดีครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเย็นมาแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้ว
เฮ้ย โดนยิงครับ จ่อ แบมนะฮะแบมเลยอ่ะ
ผมอยากจะบอกบอสว่า
จะเย็ดตุดบอสเหรอครับ
<laughs> ไปไหนแล้วอ่ะ นายนายขอเย็ดตูดหน่อย โอ้ยแค่ขอเย็ดตูดมันต้องตีกันด้วย
เขาเอาเป็นสาย เอส เอ็ม ก็ได้ฟาดเลยแจ้ฟาดอะไรเงี้ยครับ ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ล่างครับ
มันข้างล่างบันได
นายทำไมนายชอบรุนแรงนายไม่บอกเราอ่ะโอ้ยทำไมนายต้องตบ
กำลังขึ้นมา
โอ้ย
เราด้วย
แล้ว
แค่ขอเย็ดตูดแค่นี้ต้องตบเราเลยเหรอนาย
โอ้ยไปบอมครับเยี่ยมเลย
เกิดเป็นโกโก้คัน
โอ้ยเย้ยแม่เย็ด
What is the point?
ใครเก็บเป็นชิ้นเลย
อ้าวชิบหายแย่งกู
มันเก็บไปแล้วคนนี้
เป็นร้านเขาเปิดร้านแล้ว ทำไง แบบโอ้โห
ไอโลมันใช้เป็นวะเนี่ย
มาแล้วบอสมาแล้ว
ไหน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 
นั่นน่ะไฟลุกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยวิ่งมาแล้ว
คนไม่หยิบไฟจะช็อตไม่เป็น
ฆ่ามันฆ่ามันเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยมันลงลงไปที่เดียวเหรอวะเนี่ย เอ อาร์ เขาลงไปข้างล่าง ตุ๊ด มัน ฮิวนะครับไอ้เหี้ย
I try to heal you, not shack you.
ฮิวรอบที่สามนะครับคงจะหมดแล้วมั้งเนี่ย หมดแม็กก็แย่เกินไปมาค่ายตายดีกว่า
ฮีโร่ช็อตไม่เป็น
เออ
ปืนตกอีกรอบนึง
เฮ้ยหลบเข้าไปเข้าไปกูโดนปืนโอ้ยเกือบตายแล้วกูแม่งเอ้ยแม่ย้อย
ปืนอยู่ตรงข้ามฝาผนังอ่ะ
โอ้ยคุณแม็ก สวยเลยฮะ
สวยครับโหดสัตว์
การรับช็อตรู้สึกไงบ้างครับ
ผมรู้สึกว่าทำไมควยมันตั้งครับบอสควยตั้ง
หวยตั้งอะไรวะ
<laughs> เอาตรงท้องมันนะครับ ยืดยืดออกมา
<laughs>